สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆผมจะพาไปดูอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวนะครับ เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวเนี่ยท่านหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักคนดีคือพี่คนนี้อ่าวีเปอร์กีไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะวีเปอร์กีนะครับวีเปอร์จีพี่จีหรือเปล่านะขออนุญาตเรียกพี่จีแล้วกันนะครับใครที่รู้จักก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทีเนี้ยเขาได้ไปเที่ยวเขมรนะปรากฏว่าเขาไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ผมดูแล้วโอ้โหเดี๋ยวพี่จีเจอกับอะไรบ้างนะครับเราจะกลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆผมจะนำเสนออย่างนี้นะครับว่าในคลิปนี้นะครับมีพี่จีนนี่แหละที่เขาไปเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็จะเที่ยวภายในตอนออกกลางแล้วก็เอเชียในช่วงเวลานี้เนาะเรายังไม่ได้เห็นว่าพี่เขาไปทางยุโรปสหรัฐอเมริกาหรืออะไรพวกนี้นะครับเขายังเที่ยวอยู่ในเอเชียนะครับอยู่ในอาเซียนเองอยู่ในตะวันออกกลางซึ่งจะเห็นจากยูทูบเบอร์คนนี้แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับในสายท่องเที่ยวน้องฮารุนอีกคนนึงที่ผมติดตามน้องเขาอยู่น้องเขาเก่งมากๆนะครับสามารถเก็บตังค์ไปเที่ยวคนเดียวได้แล้วก็พี่คนนี้เนี่ยเขาไปเจอเหตุการณ์ตรงที่ว่าไปเจอแม่ค้านะครับบนถนนคนเดินของทางเขมรที่เขาเปิดนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปซื้ออาหารข้างทางเป็นสตรีทฟู้ดกินสองเจ้าด้วยกันนะครับปรากฏว่าโดนโกงแบบหน้าด้านๆนะครับต่อหน้ากล้องทั้งสองเจ้าเลยเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนี้กันก่อนนะครับ
Two thousand อืม two two ทอนตังค์ด้วย ดูสิอ๋อ นี่เขาจะชอบทำเป็นแบบคล้ายๆผัก เออ ผักดองนั่นแหละ อ้าว แล้วเจ๊ไม่ทอนตังค์ผมเหรอ ให้ไปหมื่นหนึ่งนะ โอเค I give your your mom ten thousand. No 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 change change <laughs> ไม่ใช่ หมายถึงว่าให้ตังค์ไปหมื่นหนึ่งมาขอบคุณเราเฉยเลย Yeah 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 โอเคเอาคุณ Yeah, thank you. อร่อย อืมอร่อยมาก ยิ่งกินกับไอเนี่ย ส้มตำไม่ใช่ส้มตำอ่ะมะละกอเขาเนี่ย โอ้โห อร่อย รสชาติเนี่ยคือมันนัวจากผงชูรสดีนะครับ How much? ฮะ one thousand.
How much? No. ให้น้องเอาตังไปอันเดียวแล้วจะเก็บหมดเลยเหรอเนี่ย This one. No. No, no, no. ไม่ใช่ Give me. ลองดูซิว่าจะอร่อยป่ะ แหมน้องจะเก็บตังค์ของเราไปหมดเลยนะเนี่ย อ๋อไม่ได้เคลือบน้ำตาลเลยเหรอ No sugar ผมเจอหลายรอบแล้ว คนที่นี่ผมจะให้เอาเงินมาให้เขาหยิบ นึกว่าคิดว่าเราให้อะไรวะ ไม่น่าซื้อเลยเนี่ย นึกว่าเคลือบน้ำตาล
เอาละนั่นก็คือวิดีโอที่พี่เขาเผชิญนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปดูในช่อง TikTok ของพี่พี่จีเขาได้นะ เออ ถ้าผมเรียกผิดขออภัยด้วยกันแล้วกันนะพี่จีนะ ผมก็ติดตามพี่จีอยู่พอสมควรเหมือนกันแหละนะครับ ก็ไปดูกันแล้วกันนะ ทีเนี้ยมาดูที่แม่ค้าสองคนนี้ก่อน แม่ค้ากลุ่มแรกคนแรกเนี่ยผมยังพอรู้สึกว่าให้อภัยได้นะ เนื่องจากว่าเขาเองเนี่ยเหมือนจะแบบเฮ้ยเอ้าเหรอไม่รู้กันไม่รู้กัน แต่ว่าอีตัวแม่เนี่ยรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่าเออตัวเองรับเงินไปแล้วตัวเองก็เฉยไม่ทอนนะครับเออให้ไปหมื่นหนึ่งราคาอาหาร สองพัน เรียว ประทานโทษอีก แปดพัน นี่มึงฮุบเลยเหรอมันไม่ใช่นะอีก แปดพัน มึงฮุบนี่มันเกินไปนะ เออมันเกินหน้าเกินตาไปแต่แม่ค้าคนที่สองนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าสุดยอดตีมึนครับคือด้วยการที่เราสื่อสารกันไม่ได้เพราะพี่เขาก็สื่อสารภาษาอังกฤษแต่ปรากฏว่าอีแม่ค้านี่ก็สื่อสารไม่ได้ทำเป็นนับเงินแล้วก็อ่ะโอเคมึงจะหยิบไปมึงก็หยิบไปเลยอะไรแบบนี้แล้วก็ กลายเป็นว่าคุณก็ไม่ได้หยิบในส่วนที่คุณขายว่ากี่เรียวคุณก็หยิบไปแล้วคุณก็ส่งเงินคืนเข้าไปจนแม่ค้าข้างๆจะต้องเข้ามาช่วยอีนี่กลับบอกอย่าเสือกอย่าเสือกมึงเสือกไปเลยหามึงไปหากินของมึงไปเลยอะไรประมาณนี้โอ้โหดีนะว่าพี่เขาแบบไม่โก่งโกงเนี่ยพี่จีนะครับก็ยังสามารถที่จะเอาเงินคืนมาได้อันนี้มันมันหน้าด้านจนเกินไปนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีการทำต่อหน้ากล้องเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเกินไปหน่อยนะเออจะทำอะไรเนี่ยโอเคถ้าเขาปิดกล้องไปแล้วหรือว่าอยู่หลังกล้องเนี่ยค่อยว่ากันแล้วมึงจะโกงมึงจะอะไรมันก็อีกเรื่องนึงนะครับอันเนี้ยมันไม่มีทางรู้เห็นแต่อันนี้มันมีอยู่หน้ากล้องแล้วถามว่าพี่จีคนติดตามเยอะมากนะเนี่ยคลิปนึงเนี่ยคนดูเป็นล้านสองล้าน นะเนี่ยไอ้คลิปที่ว่าเนี่ยคือปาไปหกล้านละมึงขายขี้หน้ามากนะครับแล้วผมก็อยากให้ชาวเขมรนะฮุนเซนฮุนมาเน็ตอยากให้ได้เห็นคลิปนี้เหลือเกินที่พี่เขาได้เอามา ลงเอาไว้นะครับพี่เขาได้อัดเอาไว้แล้วก็มีเพื่อนชาวโซเชียลเนี่ยได้มีการลงเพื่อเผยแพร่นะครับพฤติกรรมของแม่ค้าชาวเขมรที่ทำเป็นมึนๆไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับทอนตังก็ไม่ทอนแล้วก็มีหน้าจะโกงเงินเขาอีกต่างหากนะราคาอาหารก็เพียงแค่ไม่กี่เรียวเท่านั้นเองแล้วยังมีหนำซ้ำนะครับเขาเรียกอะไรครับผลไม้ที่เขามีการอ่าเคลือบน้ำตาลผมจำไม่ได้ว่าว่าเป็นชื่ออะไรเพื่อนๆบอกมาหน่อยก็แล้วกันผมไม่ค่อยกินนะฮะเพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะผมก็จะไม่ทานนะไอ้ผลไม้เคลือบน้ำตาลเนี่ยทางบ้านเราก็จะน่าประมาณสัก อ่ามีบ้างนะครับ สามสิบสี่สิบ บาทนะเออถ้าอยู่เยาวราชอะไรนี้ก็แพงไปหน่อยนะครับหกสิบ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เขาบอกว่าไม่ได้เคลือบน้ำตาลเลยเหรอแบบเหมือนเอาผลไม้สดมาเสียบไปเฉยๆอะไรแบบนี้แล้วก็เอามาขายกูก็งงเหมือนกันว่ามึงตกลงนี่คือมึงขายผลไม้สดเสียบไม้เหรอวะเนี่ยเออเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อนๆนั้นมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ดูจากพฤติกรรมของเขมรแล้วรู้สึกอย่างไรบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ